ตาปั๊มร้านทองหรือปั๊มเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะปั๊มไว้ที่บริเวณหัวจรวดของทองเส้นนั้น หรือหากไม่มีหัวจรวดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณปลายเส้น อย่างเส้นนี้นะครับ เนี่ย อยู่บริเวณห่วง หรืออย่างเส้นนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณที่ฐานของหัวจรวด ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะมองยากหน่อยนะครับ ต้องใช้ กล้องส่องใช้แว่นมอง ถึงจะเห็นได้ชัด เนี่ยครับ นะครับ อย่างเส้นนี้นะครับ ถ้าไม่มีหัวจรวดนะครับเขาก็จะปั๊มอยู่บริเวณที่ ปลายเส้นนะครับ ตรงที่อยู่ ตรงตะขอ
Walk these streets with
นะครับ เป็นลักษณะ
I'm doing decently,
แบบนี้
just glad that I can breathe.
ส่วนที่เป็นสร้อยข้อมือนะครับ ผมก็จะอยู่ บริเวณปลาย เส้นเหมือนกันนะครับเนี่ยแบบเนี้ย เส้นนี้ก็จะอยู่ที่หัวจรวดเหมือนกันนะครับผมปั๊มไป ตรงกลางหัวจรวดเลย
These last few weeks have been exhausting.
ส่วนแหวนนะครับจะดูง่ายหน่อย เพราะว่าเขาจะปั๊มไว้ที่ด้านในของวงเลยนะครับ นี่จะมีทั้งตาปั๊มของร้าน มีทั้งเปอร์เซ็นต์ทอง บอกไว้นะครับ